ถอนวะโอ้ยพันเลยเว้ยล็อกเลยเว้ยบ่ถอนเว้ย
โอ้ยโลแล้วเนาะลูกพี่เอ้ย
บ่ ไงก็บักนั่นบ่
ไงกว่าไงกว่า
อ้วนกว่าเนาะ
บอกนั้นบอกนี้มันกำว่าหุ่มอยู่เลย
โอ้ใหญ่ตัวนี้
ไง
โอ้ สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็ ส่งหน้าไม้ให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วครับ ก็เลยออกมาหากับเขาครับผม ตอนนี้ก็เกือบบ่ายโมงแล้วครับ มื้อนี้ก็มากับ ปืนศูนย์เนี่ยครับ ปืนศูนย์เฮ็ดเอาเองนี่นะครับ กำลังยิงเริ่มเข้ามือ ก็เลยได้พาออกมาครับ มื้อนี้มาลุ้นนำกันครับก็ล่มอยู่ดอกวะ แต่ว่าก็ล่มมาแห้งครับ สิย่างเลาะไปเรื่อยๆนี่ไม้แรกครับ บึงปลาคอน้ำขังสีร้อยบ่แดดดีครับมื้อนี้ แดดกลางปังเลยเหรอครับ ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับผม โอ้ ไม่เลยมาตกนี่เลย โอ้ยตัวน้อย ตัวใหญ่ไปก่อน อย่าว่าถือถืออยู่ ถืออยู่ถืออยู่ คือลากไปไก่เนาะถอดยากขนาดเลยก็บอก เอาปืนไปเลย ปล่อยลากไปไกลเลยนะ ดึงกลับมาบ่ รุดเหรอ ฮะ รุดอีหลี เบิดรถ อู้ ตัวบักใหญ่เลยโอ้โห งามใส ตัวงามก็ตัวแรกอีก โอ้ ถือใส่ว่าคือหลุดวะ เงิดไม้งามป่าบ่ลอยไหม เพราะท่านหอดย่ามมันถึงบ่ ก็ย่ามแต่ย่ามป่าลอย อากาศเย็นๆน้ำเย็นๆแดดร้อนๆแต่มันลอยไหม มันคือบ่มี โอ้ นี่แต่บอกลักโลขึ้นมาลอยดีเลยเห็นแตะหาง ติดเรียบร้อย ขึ้นมา ตัวนี้บ่เห็นตะหางเลย มันคือหางใหญ่อยู่มันถึงใหญ่อยู่บ่ มันสิคืออยู่บ่ หางใหญ่อยู่เด้ หลุดจากไม้บ่มันหลุดจาก เดี๋ยวบูตมครับเดี๋ยวบูตม ลุ้นกันครับปลายหางบอกใหญ่นี่เพอเวอร์อยู่ แต่ว่าตัวเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเป็นตัวใหญ่เลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วู้วู้มาหน่อยครับ มันสิขาดมันสิขาด ห้อยตรง ห้อยงามอยู่ เห็นแต่ปลายหางกันยิ่งสิปลายหางเลยครับ <laughs> ตัวงามครับตัวงาม อึ๊บ ว้ายอย่าสิเก่งปานนั้น เรื่องโขกบอกซ้ำร่องกับพันได้เฮ็ดเด้อครับ จะฆ่าอีหยัง ว่างก็อยากมายิงตะป่า ก็ไปเฮ็ดก็บอกซะก่อน <laughs> เนี่ยห้อง คนมันมักเนาะ ว่างบ่ได้ ก็ต้องยิงป่า หากับเขาครับ มื้ออื่นสิได้เฮ็ดอยู่ดอก นี่ก็บอกเดียว ลูกเดียวห้ามซ้ำ ยิงเดียวลงเอาอย่างเดียวบ่มีแนวซ้ำ มึงที่เหรอครับห่มแดดซองลงไปนี่พี่ตาบักลักโลขึ้นมาลอยอ่างลางดีแท้ดิ หรือมันอยู่ลักษณะของหันวะ เห็นเฮาก็มุบมับลง โตหันก็สิเห็นเฮาแล้วก็สิลงแล้ว แต่ว่า เพิ่นลืมเก็บหางเพิ่น เห็นแต่ปลายหาง ลืมเปิดกล้องครับ โอ้เป็นตะขวางเหรอวะเป็นแต่ได้ลง
ว่าแบบนี้โอ้นี่
จังหวะเหรอ
เลือดบ้านเลย
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยหัวแตกอยู่ พอดีอยู่ ตัวงามเลย
โอ้ก็ดันโลแล้วเนาะ โลละเออไม่ลงไปไหมได้ลงแล้ว ก็โลแล้วเนาะ
โอ้พ่อบ่ตัวทอตัวนั้นซ้ำ
โอ้บ่ซ้ำตัว
บ่ซ้ำตัวที่สองหัว
โอ้โอ้
ลงเลยเด้หัน
โอ้
ลงแล้วแล้วหันหน้าวันพันไอ้หันหน้าเข้ามาสิลงแล้วแล้วเห็นแต่ดำปื้อๆหันหน้าเข้ามาหาเฮาสิ โอ้ยมันสิขาดโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คือไปแล้ว คือไง
ถือจังอยู่ถือหัวอยู่
เห็นบ่ ก็ดิ่งว่าคือ สอกเขาอยู่บังนึงแล้วเลย
<laughs> สีกนี่เสียดาย <laughs> โอ้ยใหญ่อยู่ตลอดวะ
ไงครับโอ้ เดี๋ยว
ลูกถอนลูกถอนถอนวะโอ้ยพันเลยเว้ยล็อกเลยเว้ยบ่ถอนเว้ย
โอ้ยโลแล้วเนาะลูกพี่เอ้ย
วะ ไงก็บักนั่นวะ
ไงกว่า
อ้วนกลัวเนาะ
บอกนั้นบอกนี้มันกำว่าผมดูเด้
โอ้ใหญ่อยู่ตัวนี้
ไง
โอ้
โอ้โลสอง
โลเอ็ดอยู่ โลเอ็ดดู ฮารุ่นนี่
บวก
โอ้
เป็นที่ดอกบาน
แก้วแก้วครับแก้ว โอ้ แม่มวานบ่ใหญ่ตัวนี้คือน้ำมาใหญ่อยู่ตัวนี้ อู้แสดงว่าบอกว่าหันมาธรรมดาได้ไหม
ว่าลูกพี่ว่าโลหมอว่าหันทำทำไมดิ ลูกพี่ว่า
<laughs>
ตัวนี้ไง
บอกนั้นครึ่งหนึ่งอยู่ว่าอันเอานี่ดำปี้ๆยังลางซื่อ โอ้ของใหญ่ขึ้นไปแต่ยางเถอะวะ
เดี๋ยว ยังบ่ลูกพี่
ขี่รถมันตื่นนะหันนี่
มันตื่นมันไปทางยิงบ่ทัน
มัน ไม่ฟังนั่นไปแต่ไปบ่ไม่ฟังนั่นลบล่มดีขนาดเลยวะ เห็นบ่ เออมัน
ว่าฟังไปที่ไกลลูกพี่คือ
ขำบ่ได้ดิ มันขำได้หรือยังมู่บัง
ฟังหันถามบ่ได้บ่
บ่ฮู้คือกันตอนเฮามา เที่ยวได้ว่ามันยังซุ่มๆอยู่มอไซค์มันไปได้หรือยังแต่ว่า มื้อนี้เอ้ยมื้อนี้แนมเข้าไปก็เห็นห้อยมีห้อยรถแล่นเข้าไปอยู่เด้
หากว่าใช้พระเจ้ากับหันหน้ามาทางคุณ
เบียมเบียมอยู่มัน โหงามบ่ ตายเลยบ่ ดังไว้ตาตับแตก
ปากกับบ้าน
โอ้ย แต่งามอยู่รุ่นนี้เลย
โอ้ขึ้นมามันเกี่ยงเริ่มสิ
งามอยู่ตัวป่ะ
ผมเห็นตัวหนึ่งซ้ำอยู่มองหาที่ซัดตัวนั้นเลยตัวนั้นเลยเป็นไง
หวานอ้วนดี ครับมาชมผลงานก่อนเข้าบ้านครับ ผ่านใหม่โอ้ <laughs> เป็นไงครับ สุดยอดแล้วครับ มีแต่รุ่นเอฟเอฟครับสามตัวนี้ของผมครับผลงานสามตัวนี้ ฟังทางพี่ของพานใหม่ครับบึงครับ บักเอฟครับ อู้
เดี๋ยวพี่เอาเจ้าบ้าน
หัวบัก <laughs> อู้คือดุ่งเฮ้ยป่ามันดุ่งตัวนี้ ไม่ งั้นบ่
แม่นครับเป็นปลาดุ้งๆเป็นปลา
เออ
คอเช็ดๆยังไง
เขาเจ้ากลับหักคอแล้วหลุดมือเขาเจ้าลงน้ำ
โอ้ พี่
โอ้ เติมน้ำมันแล้วว่าหนึ่ง ผลงานสุดยอดครับป่าขึ้นห่างๆครับแต่ว่า จะมีแต่ใส่ สุดยอดครับ ใส่แปะสะทั้งนั้นเลยครับ โอ้พานใหม่นี่ก็ สามตัวนั่นก็พอแห้งนะครับ ของผมก็สามตัวนี้ก็ โอเคครับ แกงส้มแปะสะ มาแรง เอาอีกแล้วต่ออีกแล้ว เอาอยู่เวียน
เอาอยู่
โอ้
ฮอดรอบแล้ว นี่ งาน
โอ้ย ไทยบำมึงไง